มันก็อยู่ที่พรรคส้มด้วยสมมุติว่าเพื่อไทยยื่นเนี่ยมันก็ต้องวัดใจพรรคส้มและอาจารย์มองการตัดสินใจของพรรคประชาชนยังไง
ครับ ครับ คือณวันนี้เนี่ยถ้ามีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 151 เนี่ยเขานับเสียงไม่ไว้วางใจ คือไม่ได้นับเสียงไว้วางใจนะครับสมมติเกิดเหตุการณ์เมื่อจะเป็นเพื่อไทยหรือว่าพรรคประชาชนเนี่ยงดออกเสียงนะแล้วก็เสียงรัฐบาลเนี่ยโหวตออกมาว่าไว้วางใจเนี่ยเป็นเสียงข้างน้อยอย่างนั้นเนี่ยรัฐบาลก็ยังได้ไปต่อเพราะเสียงไม่วางใจก็ไม่ถึงครึ่งนะเพราะนั้นก็หมายว่า2พรรคเนี่ยต้องจับมือกันนะคราวนี้ถ้า2พรรคจับมือกันนั้นเนี่ยแต่ละพรรคถือไพ่คนละแบบนะอย่างวันนี้เนี่ยภูมิใจไทยถือไพ่ในเรื่องยุบสภาและขณะเดียวกันก็มีตัวประกันคือรัฐธรรมนูญนะซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่จะส่งผลกระทบต่อจุดหมายหรือเป้าหมายของทางพรรคประชาชนที่ต้องการแก้รัฐธรรมนูญนะเพราะสุดท้ายถ้ายุบสภาเนี่ยตกไปเลยนะครับ
ก็ไม่ได้อะไร
ร่างรัฐธรรมนูญก็ดีหรือแม้กระทั่งร่างพระราชบัญญัติอื่นๆที่รัฐสภานะคือหมายถึงว่าทั้งสสและสวเนี่ยยังไม่ให้ความเห็นชอบตกไปเลยเว้นแต่ว่าคำตีที่เข้ามาภายหลังเนี่ยภายใน60วัน หารือกับสภาถ้าสภาเห็นชอบก็เอามาต่อได้แต่ว่าเบื้องต้นตกไปก่อนก็หมายว่าในการเลือกตั้งจะไม่มีการทำประชามติในเรื่องรัฐธรรมนูญนะส่วนประชามติเรื่อง MOU 43 44 อันนั้นเนี่ยผมว่าคงโอกาสน้อยแล้วล่ะที่จะทำนะเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าภูมิใจไทยอาจจะใช้ไพ่ตรงนี้
ต่อรอง
ในการต่อรองนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเป้าหมายของพรรคประชาชนคือต้องการแก้รัฐธรรมนูญเพราะถ้าไม่แก้เนี่ยรูปโฉมการเมืองมันก็แบบเดิมพรรคประชาชนมาอันดับหนึ่งโอกาสจะจัดตั้งรัฐบาลได้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยาก
ยังมีตัวประกันอยู่
ยังมีตัวประกันและยังไม่รวมถึง 44 สสนะว่าเขาจะลงสนามในการเลือกตั้งกันกี่คนนะวันนี้เขาอยู่ในสภา 25
เขาบอกไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนเรื่องคดีอะไรกันอาจารย์ไม่เกี่ยวอย่าโยงเขาบอกงี้
ก็การเมืองเนี่ยมันก็คือการเมืองนะ
ขออนุญาตคุณจอร์จนิดนึงครับขออนุญาตอาจารย์นิดหนึ่งสองประเด็นนี้ว่า
ครับ
ถ้าหากว่าท่านนายกตัดสินใจยุบสภา ความหมายที่เคย ตกลงกับ พรรคประชาชนว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญจะทำเรื่องประชามติเป็นอันตกไป ประเด็นมันมีอยู่ว่าสถานการณ์ มันมาเป็นการแก้งานหน้าซ้ายตอนนี้หรือหลอกกันมาตั้งแต่แรก รัฐบาลจะอธิบายเวลาหาเสียงยังไง
ผมว่าเขาไม่กังวลนะเพราะทุกวันนี้เนี่ย MOU ข้อ 4 นะไม่กระทำการทางตรงทางอ้อมที่จะเป็นการทำให้รัฐบาลมีเสียงมากขึ้นก็เดินสายไปถึงเหยียบถิ่นประชาธิปัตย์เก่าในภาคใต้อะไรก็ทำกันมาแล้วเต็มที่แล้วก็ไม่ได้สนใจหรอก
ก็ไม่ได้กลัวคือไม่ได้กลัวการหัก MOA อะไรขอให้มีชีวิตรอดในทางการเมืองนั่นคือเป้าหมายอันดับหนึ่งมากกว่าและ
ครับ ครับ
แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าประเด็นนี้สามารถเอาไปขยายผลในฤดูการหาเสียงได้
อย่าลืมว่ามัน
แน่นอน
อาจจะถูกโจมตีได้
ผม ว่าอาจจะหลายเรื่องอย่างที่ท่านศักดาบอกประเด็นนี้ด้วยนะครับหรือแม้ทั้งประเด็นสแกมเมอร์นะซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อพรรคบางพรรคแต่บางพรรคเขาไม่ได้สนใจคะแนนบัญชีรายชื่อไง นะสไตล์การเมืองเขาต้องการคะแนนในระดับพื้นที่นะครับใช้เรื่องเครือข่ายอำนาจทางการเมืองต่างๆนะ เสียงบัญชีรายชื่ออาจจะไม่ได้เลยหรือได้สักหนึ่งที่นั่งสองนี้ไม่เป็นไรนะครับแล้วเดี๋ยวก็มาใช้เกมการเมืองในสภาในการจัดตั้งรัฐบาล
กระแสไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นเอ้า